สวัสดีค่ะครู dani soap expert คุณรู้ไหมคะ คนที่ประสบความสำเร็จมากมายบนโลกใบนี้ ไม่ใช่คนที่เกิดมาแล้วเขาจะทำอะไรเป็น หรือว่าเขาจะฉลาดมากกว่าคนอื่น แต่เขาคือคนที่กล้าที่จะตัดสินใจและลงมือทำในสิ่งที่เขาทำไม่เป็นเท่านั้นเองค่ะ มีคนจำนวนมากนะคะที่อยากทำสบู่ได้อยากทำสบู่เป็น ก็เข้ามาปรึกษาครูดานิเข้ามาขอไอเดียเข้ามาขอสูตรสบู่จากครูดานิแต่พอครูดานิแนะนำไปหรือให้สูตรสบู่ไป หรือให้คำปรึกษาไป สิ่งที่ได้คำตอบกลับมาคือ หนูไม่แน่ใจค่ะว่าหนูจะทำได้ไหม หนูทำไม่เป็นค่ะ หนูไม่มั่นใจค่ะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จระดับโลกอะค่ะ ล้วนแล้วแต่ทำเริ่มต้นจากทำไม่เป็นทั้งสิ้นเลยค่ะ แต่ สิ่งที่ทำให้คนเหล่านั้นประสบความสำเร็จคืออะไรรู้ไหมคะ คือการเรียนรู้และลงมือทำในสิ่งที่ทำไม่เป็นค่ะ บางคนอาจจะเถียงครูดานี้ว่าครูคะ ครูอย่าเอาหนูไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาประสบความสำเร็จเลยค่ะ นะคะ นั้นคุณมาลองดูเส้นทางการประสบความสำเร็จของครูดานี้นะคะ เริ่มต้นทำสบู่จากการที่ทำสบู่ไม่เป็นค่ะ ไม่มีพื้นฐานในการทำสบู่อะไรเลยนะคะ แต่ กล้าที่จะเรียนรู้และลงมือทำและต่อยอดจนกระทั่งเป็นผู้ชำนาญในการทำสบู่ จนสามารถสร้างรายได้ มากมายจากการสอนทำสบู่และขายสบู่และผลิตสบู่บนโลกออนไลน์นะคะ สามารถมีรายได้หลักล้านต่อปี วันที่ครูดานิเริ่มต้นทำสบู่นะคะ แล้วออกมาสอนสบู่บนโลกออนไลน์อะค่ะ ครูดานิเริ่มต้นจากการดูวิธีการทำสบู่บน YouTube ค่ะ ดูวิธีการทำว่าเขาทำสบู่อย่างไร เขาใช้อุปกรณ์แบบไหนในการทำแล้ว ก็ลองทำค่ะ ลงมือทำสำเร็จบ้าง ล้มเหลวบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ ปรับปรุงและพัฒนาไปเรื่อยๆ จนกระทั่งประสบความสำเร็จ และสุดท้ายจากทำไม่เป็นก็มาเป็นทำเป็นจนเป็นผู้ชำนาญในการทำสบู่ นะคะ และที่ ดีกว่านั้นก็คือ ครูดานิสามารถสร้างรายได้จากการทำสบู่บนโลกออนไลน์ รับผลิตสบู่ ขายสบู่นะคะ ขายสูตรสบู่ รับสอนส่วนตัวสอนเป็นกลุ่ม เปิดคอร์สออนไลน์ แล้วก็เป็นที่ปรึกษา สำหรับธุรกิจสบู่ ในโรงงานในประเทศไทยและต่างประเทศ ฉะนั้นการที่คุณทำสบู่ไม่เป็น เลิกอ้างเถอะค่ะ นะคะ เลิกอ้างว่าทำไม่ได้ทำไม่เป็น ไม่มีทุน ไม่มีอุปกรณ์ ไม่มีคนสนับสนุน เลิกอ้างค่ะ เพราะ คนที่เขาประสบความสำเร็จระดับโลก ก็เริ่มต้นจากทำไม่เป็นทั้งสิ้นค่ะ วันนี้ถ้าไม่เริ่มจากจุดที่ทำไม่เป็นเลย คำถามคือ แล้วคุณจะเริ่มจากจุดไหนล่ะคะ ครูดานี้อยากจะเป็นหลักฐานตัวเป็นๆที่เอามาบอกที่มาบอกให้ทุกคนได้รับรู้ว่า ถึงความเป็นไปได้ของการลงมือทำนะคะ ถ้าวันนี้คุณอยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากจะทำสบู่ได้ อยากจะทำสบู่เป็น ถ้าคุณไม่ลงมือทำชาตินี้คุณก็ทำไม่ได้ คุณก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ชีวิตคุณก็เป็นแบบเดิม อยู่แบบเดิมๆ บางคนอยากจะบอกว่าอยากจะหารายได้เสริม อยากจะหารายได้ อยากจะขายสบู่ได้นิดหน่อย พอเลี้ยงตัวเอง พอเลี้ยงครอบครัว แต่คุณอ้างว่าทำไม่เป็น พอทำไม่เป็นปุ๊บ ระบบสมอง ระบบจิตใจ จิตใต้สำนึกของเรา มันก็จะไม่เกิดว่าวิฉันจะหาอุปกรณ์อะไร ฉันจะหาวิธีการทำอย่างไร พวกนี้มันก็ไม่เกิดกระบวนการเรียนรู้พวกนี้ ถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ เลิกอ้างกับชีวิตตัวเอง และตัดสินใจที่จะลงมือทำ แล้วครูดานิการันตีแน่นอนว่าชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอน คุณสามารถประสบความสำเร็จจากการทำสบู่ได้แน่นอน แล้วคุณจะต่อยอดไปเป็นคนสอนหรือว่าคนขายอุปกรณ์ หรือว่าคนขายสบู่ หรือว่าสร้างโรงงานผลิตสบู่ คุณสามารถทำได้ทั้งนั้นเลย ถ้าคุณกล้าตัดสินใจเรียนรู้และลงมือทำค่ะนะคะ ใครอยากทำสบู่ได้ ใครอยากจะทำสบู่เป็นนะคะ ทักครูดานิมานะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย